ลูกเป็นทอมอายุ 28 ไม่ทำงานเป็นซึมเศร้า เยี่ยม ไบโพล่า เลิศ ตอนนี้ติดการพนันสุดยอด บาคาร่าบอกว่าเล่นแล้วเพลินทำให้ไม่คิดอย่างอื่น ขอยืมเงินคนรอบตัวตอนนี้บังคับแม่ตี แม่บังคับให้แม่ยืมเงิน ญาติมาให้เล่นพนันแม่ไม่กล้าทิ้ง ไม่กล้าปล่อยมือลูก กลัวลูกจะคิดสั้นปล่อยมันตายไปเลยจ้า มีลูกขนาดนี้มึงยังไปขวนขวายในการสนับสนุนส่งเสริมให้มันทำชั่วทำเลว มันถึงขั้นลงมือตีมึงแต่มึงยังไม่มีปัญญาสอนลูกมึงให้เดินออกจากความชั่วความบาป มึงเป็นแม่ภาษาอะไร เป็นแม่ที่ไม่รู้จักห้ามลูกเสียจากความบาปทั้งหลายทั้งปวง มีแต่ไปหาเงินหาทองมาให้มันเสวยสุขกับการเล่นการพนันขันต่อ แล้วมันก็หาข้ออ้างมาออก บอกว่ากลัวลูกจะตายเป็นไบโพล่าเป็นซึมเศร้า มึงพามันไปหาหมอ พามันไปรักษา ไม่ใช่ไปพาให้ตัวมันเป็นหนี้เป็นสินพามึงไปเป็นหนี้เป็นสินพากันล่มจมล้มเหลวทั้งแม่ทั้งลูก มันหาข้ออ้างมึงยังไม่รู้ตัวอีก สอนไม่ได้มึงไล่มันออกจากบ้านไปมันอยากจะตายมันไปตาย กูจะดูซิมันจะตายจริงไหมมึงเป็นแม่แท้ๆแทนที่มึงจะสอนลูกให้มีสติขึ้นมา มึงกลับกลายเป็นพานทะโลพากันไปทั้งคู่ ตกนรกลงเหวจมลงไปในอกุศลแห่งอบายมุขเล่นการพนันจนเป็นหนี้เป็นสินเบียดเบียนเดือดร้อนทั้งชาวบ้านและตนเอง มึงยังไม่วาย มีหน้ามาบอกว่าไม่กล้าปล่อยมือลูก มึงปล่อยมันเถอะ ไม่งั้นมันจะล่มจมกันทั้งคู่ มึงต้องกลับมาตั้งสติ มึงจะได้เอาสตินั้นไปสอนลูกมึงได้ ถ้ามึงไม่ตั้งสติ มึงจะเอาสติที่ไหนไปสอนลูก มึงเป็นคนแรกที่มึงต้องลุกขึ้นยืนให้ได้ ลูกมึงล้มมึงต้องยืนให้ได้ก่อนในฐานะที่มึงเป็นแม่ จะได้มาอุ้มชูอุปถัมภ์ค้ำชุนลูกให้กลับมายืนได้มีสติสัมปชัญญะมีปัญญา ในการใช้ชีวิตต่อไปได้